สวัสดีครับ ผมพัทแอดมินเพจ KPkatana นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวดาบ ตัวนี้เป็นดาบพิเศษนะครับผมเป็นดาบที่ทำปลายดาบมานะครับแบบโอคิซากินะครับผมก็สิ่งที่ได้มาก็จะมีถุงผ้าแพรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาโชจินะครับผม มาดูส่วน fitting กันดีกว่า นี่นะครับฝักดาบลายไม้พิเศษ นี่นะครับ ซึบะเป็นลายแมลงปอเอ้ยไม่ได้เป็นตั๊กแตนกับจักจั่นนะครับผม นะฮะเป็นชุด fitting เข้าชุด ตรง เมรุกิเป็นแมลงปอครับผม เห็นไหมเป็นแมลงปอ นะฮะ ซึบะเป็นทองแดงผสมทองเหลืองแล้วก็มีเงินด้วยนะครับผม อ่าเล่มนี้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องมาดูใบดาบกัน นี่ครับผมลายฮาร์มอนตาม Miryo ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพราะว่าทำลงน้ำมันแล้วแต่ปลายดาบเนี่ยเป็นโอคิซากิครับผมเป็นคิซากิแบบยาว ครับ นี่นะครับ อ่าหนังกระเบนแท้สีดำนะครับผม เล่มนี้ถ้าเกิดสนใจก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาถามกันได้ว่าราคาเท่าไหร่สั่งทำแบบนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ยังไงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ